กำลัซื้อทองให้เหมยนเื้อผาเสื้อผ้าหน่บาทเท่านีอนี้ไมห้าร้อยอีกสองร้อยอ๋อวาห้าร้อยนะคะเกินคะไรอว่าเกิดนอยู่ไหนเกบบอลอยู่ตอนนี้เล่แล้วก็รอก่อนไงรออะไรรอเสื้อผ้าเสื้อผ้าอะไรแค่มนเกิดด้ยเนาะตอนไหนกี่โมงกี่โมงแล้วกม่กาอมี่หกนี่กี่โมงเมื่อไหร่จะเสื้อผ้ เงินอยู่ไหนทีไหนเงินเงินโอนไว้ที่พี่เสือให้ไหมอาแบ่งหลังสองเะโนไหมโอนไหมเื่อนเราเนี่ยไม่ไพี่เสือให้แล้วไ่ไม่พี่เสือนี่แหละไม่เอานก็ได้อเทียนก็ได้ปอเทียนก็ได้เออน่เอก่อน

เราวแรงเงินเจ้าสองเลยบ้านนีไปจังเลยบุตรการที่สองเลยเต้ภัยพิงแม่จะไม่ได้แชมป์ก็เอานี่ไปแล้วกันได้ไหมได้ครับดีใจใช่ไหมดีใจไหมูกใจไหมดีใจไหมดีใจไหมร่วมหวงกับแอดมินใช่ไหมร่วมหวงกับแอดมินได้บอกแล้วเนี่ยจริงเหรอบอกผู้จัดการผู้จัดการจะขัเงินไว้ให้ไงขอบคุณค่ะ ขอบคุณสุขสันต์วันเกิดของตัวเองโ okay, okay. อเคโเคอาแก้นะอเอากหนะ่เออไปบายไปบายไปบายสุดจริงครับท่านผู้ชมครับยอมไหมครับยอมไหมยอมไหมเออ